สบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยบ่แม่นยามเที่ยงสิบโมงครึ่ง
ไปดีครับ
โอ้เฒ่าเกลเพิ่นมาก้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
ตำตำ
อาเกลเนาะมาก้อยเนาะผู้ใดผู้ คิด
อยู่อยู่
คิดเอ้ย
นางตรา
สวัสดีป้าลุง
มาก้อยน้อง น้องก็นอนโด
ตดใจดังกับ
บด
เมื่อดอก
นอนได้นอนดี
อืม
บ่ได้หายได้ห้องนะพี่น้องเอ้ย เป็นผู้หูผู้ดี
เป็นอะไรบาดนี้
เห็นหงมากอะ เป็นแนวนี้แหละนี่ บ่หายบ่
เช้ากับป๊อบนี้หรอแหละนี่นะเนาะ
เกี่ยวมาไกวน้อง
บ่เอาทั้ง
อืม แม่น คือฝนสิตก
มีคนตกมันนะวันจันทร์บ่
มื้อนี้นอน นอนไปแต่สั่งแท้ๆบ่ได้หายบ่ได้ห้องมื้อคืนก็นอนกับแม่ก็ฮอดบ่หาย
โอ้ยถามแม่ตั้งนมตั้งนาน
โอ้แม่อยู่กำ แม่อยู่กำบ่
ถามแม่มาตั้งนมตั้งนานนะ
ฮะ อยู่ค่ำบ่เอออยู่ค่ำ
อยู่ครับ
อยู่ไฟ เขาเจ้าว่าเป็นหยังคือบ่อัน บ่อยู่บ่อยู่ไฟเขาเจ้าว่า อันนี้เพิ่นกินนะแม่ว่าเฮาอยู่อันเฮาเขาเขาถ้ำมาแล้วพี่น้องเขาถ้ำแล้วเฮาก็อยู่อยู่อยู่อัน ไฟ อยู่ไฟแบบนี้อยู่ค่ำแบบนี้ยายถ้าเอาอยู่ค่ำเราอะ
เออ
ก็สิเอามุ้งอ้อมไว้แล้วก็ตั้งสติเอาเจ้าของ กินข้าวก็ยังมื้อเช้านี้
หอย
ข้าวผัดเมื่อคืนเมื่อคืนผัดมาให้นะ อืมเมื่อวานนี่ค่ะเมื่อคืนเอาข้าวผัดมาให้แล้วอันเมตตาแบ่งไว้ให้ลูกไผ่เพิ่น กิน มาอุ่นให้มื้อเช้านี่ มื้อนี้บ่ได้มีหยังมาให้เพิ่นจ้ำ
เป็นหยังเนาะ
อ้วนกระโพด
เป็นหยัง
ห่วงแหละป้า
เป็นหยัง
บ่ดีมันตี
เป็นหยัง
มันแห้งนะ
คนนั้นน้อง น้องกินมือตาเบิ่ง ปั๊บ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 
อาเกลอยากนอนแล้วอาเกลอยาก อืมอืมอ่ะบ่ลงกะยา คิดเป็นกา นางเฝ้าน้อง มาแต่ไสเมื่อกี้นี่นะ
เอ๊ะน้ำลายเลย
เยือนใหม่ไปเล่นเหตุยังไงเฮือนใหม่
น้ำลายไปกินน้ำลายเป็นเด็ก
ไปเหตุยัง
พี่มันนอนดิ้นอยู่พี่มะ ค่ะ นอนดิ้นอยู่พี่เอามาดูมั้ง
ไปนะ สีหูสีตาเริ่มแล้วเด้อ
อาเกล โอ้ยลูก แปดโลสิว่าได้ได้ชนะ
ยืนอะไร
หาเดือน หาเดือนแปดโล เพิ่นอยู่แบบว่าให้ตั้งสติเอาเจ้าของเพิ่นอยู่แบบว่าเขาทำว่า เจ็บกี่แห่ นม น้ำนมกำลังมาเมื่อคืนเอานมให้ลูกกินผัดลูกบ่กินซ้ำ บ่ทันได้ลึงว่าซะซะลูกก็บ่ทันได้ลึงคัก
เอาอีร้อยน่ะบ่ดูดบ่นม
พ่อมันดูดก่อน
<laughs> ซีมเบิ่งซะก่อนบ่
ให้ตายเถอะมาแล้ว
ซิมบ่ แต่ซิมบางก่อนหันแล้วเนาะ
เพิ่นก็ไข้แน่แล้วพี่น้องเอ้ยนางมิวกัน
น้ำมีน้ำนมหรือบ่มี
ป้าเธอบ่ตาสิกินหยังก่อนนะ
มันก็ปั้นนักคอมนะ นะ
กินกาแฟ
กินบะดิเหรอ
ฮะ
บะดิ
เบอร์ดี้
เออเนสกาแฟเมื่อยแฮะ
<laughs> เมื่อย
เมื่อยแฮะเออ
เมื่อยแห้งบ่เมื่อยเลยได้ตั้งแต่มือออก
ยังบ่ได้นอน
ยังบ่ได้นอนเต็มอิ่ม
ไปอยู่หน
เดี๋ยวเขาก็จะมาหาว่าเป็นโรเบิร์ตเลย
สวรรค์ ไปสวรรค์ถึงเจเนาะได้นอนเนี่ยลำบาก
ใส่แต่ตัวซอย
นอนด้วยกัน
ใส่แต่ตัวซอยเรื่อย
<laughs> นอน เอาแกล้งให้ก็ได้ดอก โอ้ยตื่น โอ้ยตื่นเสียงโหลด บ่ลูกละไผนะ อืม ตื่นเสียงโหลดเด้อช่างเด้ ปุ๊กปุ๊กปุ๊กโลด ปุ๊กโลดเห็นลูกในเอ้ยแมงวัน
อย่างไรแมงวันขี่แมงวันลายได้
น้อย
เอากินกาแฟอีร้อยอยู่ดิ
น้อย ลูกคือมากินกาแฟนะพอเดี๋ยวไว้
ใส่เสื้ออะไรเด้อป้าลุงเอ้ย
ว้า
เสือเพิ่นหักกะสัก เสือสามตัวหักกะสัก บ่ตาก็ฮอดบ่ได้ไป
ไปอยู่สวรรค์ก็จะหนอกเกือบเดิน
บ่ตาก็
ขอติดรถเข้ามา
บ่ตาก็ฮอดบ่
กระเป๋าแฟน
บ่ได้ไปแลกตลาดพี่น้องเงินกับเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
กระเป๋าแฟนเพราะว่าอยากหอยนั่นมาโหลดเขา เขาก็จะจะได้โมทนาขอก็กินเลย ไม่ไหวเลยจ้ะ หมอขั้นบ่ยืนกับบ่เบิ่ง
ก็แม่นแหละเนาะ บ่ยืนนะ
เอิ้นก็คือเอิ้นต่อ
เพิ่นน่ะ เพิ่น
ดีกี
เพิ่นคิดฮอดเพิ่นมีแต่มาหอมแต่ลูกพี่น้องพี่น้องเอ้ย มาหอมแต่ลูกสาวเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เฮ้ย
หอนนั่น
ปกในท้องน่ะเอาออกให้ยังแมงวันจิตึก ใส่บือยังขนาดนั้น อืม บ่จักเหาะดอกสาวเอ้ยเพิ่นน่ะ
กินนมแล้ว
จัก
กินนมแต่เช้า
คือบ่มาให้กินเบิ่ง
ปลุกนมล่างหรือบ่
อืมเตอปากอีตับตับ
มีต้มน้ำล้างน้ำเนี่ย
เตอปากอี เป็นได้พ่อใหญ่อันงัวแล่นไปทางไหนอีกบ่นี่ <laughs> งัวติด ติดพยาธิพี่น้องเอ้ย งัวน้อยเพิ่นน่ะงัวพันธุ์แท้เพิ่นน่ะติดพยาธิติดเบิด คู่คู่คู่คน จักแหลเฮาก็บ่จัก เออ ไปแล้วนี่สักแค่เครื่อง พอได้ไหม
เกิดมีความหู
เอาอีกเลย คิดว่าเป็นยาดี แม่องุ่นนะคะก็มาจักมาแต่ไส
สบายดี มาแต่นา
มาแต่นา มา
บ่ไปบ่หวยนะ
มาแต่ส่งลูกสาว
ไม่ใช่
ฮะ ให้ไปซิว
ไปใส่มือนั้นบ่ได้ได้ได้บ่มือ
ว่านี่นะได้พอกิน
นี่
นี่
เอาใช้ตัว
เสียป้าอะไรมันจอมกระจอม
เห็ด ปลาแตะเห็ดสมปลาแปะฮะ
โอ้ย
บ่เป็น
เห็ดปวกนะอยู่หน้าอันไผเกาะหน้าอันไม่เท่าพ่อเลย
อืม
เขาไปบ้านแล้วนั่น
ถ้าเปลือกกึ่ง
มันจุ่มบ่
ได้บ่ อืมมันกรุบแล้ว
อ๋อ
แตกมันอยู่มันแงะอยู่
อืม
แต่มันออกไปเฮิงแล้วเนาะ
เออมันออกเอิง
ทำไมพ้นตกนะ
เปื่อย
เปื่อยแล้วป่าน
อืมอืมเปื่อย
นี่พ้นมาตกมันเปื่อย
มีแต่ว่ามันแดด
อืม
มันพ้นก็ของตัวแล้ว
อืมมันก็เปื่อยแล้วเนี่ยมันก็จนสิบ้านแล้วเนาะ
ดอกมันจะแดง
อืม
แม่นเลย
แล้ว
อืม มันกระแดงแดด
อืม แดดหักแล้วมันก็เลยบ่ได้
ไปเจ้าหาได้อันอันนั้นน่ะ
หาอย่าง
ปลาซิวน่ะ
ไม่กับไล่ <laughs> แล้วก็น้ำตื้นน้ำเลิกอะไรเจ้าไปเอาน้ำ
น้ำตื้นน้ำตื้นน้ำเลิก อืมจะมาเอาไม่ได้เอาน้ำเลิกไง
อย่าให้แต่ได้วันนี้
ป้าอันตื้นๆน่ะเพียงอันกลางขาน่ะห้องบ่ไหลเลย อันเห็นอันเคี้ยวลืมๆๆน่ะห้องบ่ไหล ไหลน้ำเลิกๆเลยเพียงคอเลย
ไปอยู่ในสายน้ำเพียงคอมีติ
ฮะ
ในสายน้ำ
นี่อะไร ว่างอันไม่ทาพ่อ กับอันว่างอันพระทวรนี่ ห้องพระทวรกับเพียงเอิกโอ้ ห้องกับว่า
เออ
อืม อืม เฮ้ยตื่นนะแม่
ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ฮันเด้เมื่อตาเลยเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อตามาเบิ่ง แดดเบิ่งลมเบิ่งหยังละเด้
น้ำแก้วมากินนมเลย โดนใส่กากเลย
โอ้ยหมดนี่ มาแล้วมันจะครบคน
หมดเนื้อกระกาเหรอ
มันแดงน้อยหลาย
อืมมากลัวไปแล้ว
ส่งมาเล่นเนี่ยมาตัดกินนม
อ้าวยังบริกินนม
ก็เช่าเหรอ
กินแต่เช้าเอ้ย
เฮ้ยเอาให้กินนะแม่
มันบ่คือ คือเหี่ยวมากครับเอามาเอามา
ส่งมาโลด
อืม
อืมพอมือใหม่ส่งนมให้ลูก
นั่งในโทรศัพท์
มือใหม่มือใหม่ลองต้องลอง
ต้องลอง
ไปสิได้
ใส่อ้อนเดียวก็พอ
ยิ่งเอาไกลแท้
อ้อนหนึ่งหรือ
มา
มันมีอยู่คน
ปุกหนึ่ง
<laughs> ปุ๊กหนึ่งแบบว่านั่นเลยนะ
ยาสวดอืมพอดี
เห็ดคือหมอน่ะมาป้อนก็ลับลงเลย
ถ้าคนเพราะว่า
อืม
เนี่ย
ก่อนอันกล่องมันใส่อันบ่วงบ่
ป้อนบวงมันลงนี่มันถอยอย่างเงี้ย
อยากเลยเด้นะอยากเลยเด้นะซิงเลยเด้นั่น
อาบน้ำเลย
ใส่น้ำเท่าไรเบิดนี่บ่
ให้อาบน้ำ
หึ ดู
พอดี
ใส่น้ำหลายบ่
ฮะ
ใส่น้ำหลาย
กับอะไรน้อยหนึ่งอ้อนหนึ่ง
เอาศพมือเอาศพตีนมาใส่ศพมือฮะ
อ้อนหนึ่งขีดหนึ่งนะเห็นดิมันเป็นขีดนะเห็นดิเออ
หาเห็นได้ขี่ดวงเทิง
พอใหม่นี่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยพอใหม่ใส่ศพมือให้ลูกนี่
บ่กิน
เอาตัวตีนวะ เอาตรงตีน
อ้า
เอาท้องตีนใส่ท้องมือนี่
ใส่
ส่งตีนเป็นทงมือพี่น้อง
นะพอใหม่นี่นะ
บ้าจะไฟใส่
พอใหม่ได้นี่นะพอใหม่ได้นี่นะ
บ่อีหลอย
แม่ไม่ใช่
อ่ะทงตีนใส่ทงมือเลยบ่
แม่ใหม่ใส่
เอ้ยเอ้ยชามนี้พ่อบ่
มา
ขีดเดียวลูกเห็นบ่ขีดป่ะนะ
อืม
หลายคนเหรอจ๊ะ
ได้ได้ได้ขีดหนึ่งนี่
พอดีป่ะ
นี่นี่นี่
น้องมิวก็ยิ้มอยู่เมื่อคืนเพิ่นดีใจเพิ่นได้นอนกอดลูกเพิ่น
นางเอกยังบ่ทันได้พอ เห็นบ่เลขหนึ่งอันนี้เลขสอง อืม
โอ้
เฉพาะเด้อกักใส่ท้องตีนพิษนี่นะ
ย
แม่ใหม่ดีใจหลาย
ใส่ตีนหนาบ่
เออ เอ้ย
เอาเปลี่ยนให้ร้านเนี่ยมันใหญ่ปก
หลายโพดแล้ว
เอาพอเดี๋ยวบ่เป็นหยังใจโลด
โอ้ยจะขาไปอยู่
บ่เป็นหยัง
ไปแล้วพี่น้อง
คือมาอุ้ยบายเลย
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง
ช่องวัดมาอุ้มมันมาคือกันแล้ว
คลิปหน้าพอกันใหม่ขอขอบคุณขอบใจ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นางมิวน้องหน่อยขอบคุณเมตตาอยู่นี่มีแห้งเมื่อทุกกุทุกคนลำรวยลำรวยความเจ็บจะได้ความไข่อย่า
เฮ้ยอยากได้
เขาไปอุ้มลูกเขาได้บ่ได้เลย
ได้มีคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี